ที่ตรงนี้นะครับสวยมากครับอยู่ที่คลอง7ครับคลอง7นะครับปทุมธานีนะครับจำนวน 25 ไร่ครับ เห็นไหมฮะ ที่เปล่าๆนะเป็นทุ่งนานะครับ ตอนนี้นะครับเจ้าของต้องการขายนะครับจำนวน 25 ไร่ ท่านใดที่สนใจติดต่อโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ได้นะครับ ที่ตรงนี้นะครับสวยมากครับอยู่ที่คลอง7ครับคลอง7นะครับปทุมธานีนะครับจำนวน 25 ไร่ครับ เห็นไหมฮะ ที่เปล่าๆนะเป็นทุ่งนานะครับ ตอนนี้นะครับเจ้าของต้องการขายนะครับจำนวน 25 ไร่ ท่านใดที่สนใจติดต่อโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ได้นะครับ ครับผมผมพามาดูครับพามาดูนะครับ ที่คลอง7ครับ ที่แบบบ้านๆเลยนะครับ ที่แบบบ้านๆนะฮะ คลอง7ครับจำนวน 25 ไร่ครับนะฮะถนนนะครับถนนอันนี้คือถนนหลักเลยนะครับ ถนนหลักแล้วก็เข้ามา แบบบ้านๆมากเลยนะฮะดูนะครับที่ตรงนี้ บ้านสุดๆเลยนะฮะแล้วก็มีคลองลำรางด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวตามผมไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ครับ ใหญ่โตขนาดไหนครับ โอ้โห ไม่ต้องบอกเลยครับ 25 ไร่ แบบโอ้โห สวยมากเหมาะที่จะจัดสรรฮะ ที่ตรงนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูเรื่อยๆนะครับตามผมไปเลยนะครับ ตามผมไปที่ตรงนี้นะฮะนี่คือบ้านเจ้าของที่ คนรวยนี่เขาอยู่กันอย่างนี้เนาะ โอ้คนรวยนี่อยู่แบบนี้ครับ ดูดิอยู่แบบง่ายๆเลยครับบ้านๆฮะ ที่แปลงนี้ครับ อยู่ไม่ไกลนะฮะอยู่ใน เขตปทุมธานีนะฮะ อยู่ในคลอง7นี่เองครับ ดูสิครับ อ้าวข้างในครับ25 ไร่นะครับ25 ไร่นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับ พาไปแล้วก็ตามผมไปกันแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเดินช้าๆอ้าวท่านที่เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ได้ นะฮะกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ ผมให้ดูที่ตรงนี้ เห็นไหมฮะ นี่ก็คือบ่อ อันนี้คือบ่อดั้งเดิมเลยบ่อดั้งเดิมเลยครับบ่อดั้งเดิม ครับบ่อดั้งเดิมแล้วก็ ที่นานะครับ ที่นานะฮะ ใครจะเอาบ่อใครชอบบ่อ ก็เชิญได้เลยนี่คือบ่อฮะ ต้นมะพร้าว นะครับ เดิมๆเลยครับเดิมๆเลย นะเดิมๆเลยครับ ตามผมไปนะ ผมพา ไปชมนะ นู่นเลย ยาวเลยนะ ที่ตรงนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นบ้านแล้วก็เข้ามาก็เป็นบ่อเพื่อที่จะถมที่ ไปสร้างบ้านด้านหน้านะครับขุดไป แล้วก็มาข้างหลังเนี่ยเป็นทุ่งนาครับเป็นทุ่งนา เป็นทุ่งนาเลยนะครับ เป็นทุ่งนาเลยครับ เนี่ยเป็นทุ่งนาเลย เห็นไหมครับ เนี่ยผมไม่ดูนะฮะ โอ้โหลื่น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 โอ้โหเกือบล้มเกือบล้ม นะฮะ นะฮะทุ่งนาแดนนี้ที่เคยไถดำข้าเองนี่เคยหวานดำให้ดูทุ่งนาครับ <laughs> เห็นไหมครับทุ่งนาธรรมชาติธรรมชาติเห็นไหมฮะ โอ้ธรรมชาติจริงๆเลยอ่ะ
เนี่ยถ้าพูดถึงถ้าคนคิดจะอยู่นะซื้อสัก5
ครับ
ไร่5 ไร่ปลูกอยู่โอ้โห
แกก็แบ่งนะแกก็แบ่งนะ
สบายเลย เอาพูดถึง
เออพูดถึงเนาะ
อ่ะ คนบางคนเกษียณมานะโอ้โห5
ครับ
ไร่เยอะนะ
เยอะ
เออขุดเป็นบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็ปลูกอะไรต่ออะไรบ้านหลังเบ้อเริ่ม
เงินไม่ทัน เงินไม่ทันต้องรอหน่อย
อ่ะนะฮะ เห็นไหมครับ ยาวไปนู่นเลยครับ จำนวน25ไร่นะครับ ท่านใดสนใจ ทักมาได้เลยนะครับ
เท้าเตี้ยๆเราถึงน้ำ